That old black magic's got me in its
ทางทีมงานคบบัณฑิตขอแสดงความยินดีและขอบคุณท่าน ที่ได้มีส่วนร่วมในการทำบุญบริจาคกับโครงการ 1 แผ่น 1 เล่ม เพราะซีดีทุกแผ่นที่ท่านซื้อ ท่านได้ร่วมบริจาคกับคุณบัณฑิตอึ้งรังสี ให้หนังสือพัฒนาชีวิต1เล่ม กับน้องๆชาวไทยที่ขาดแคลน สำหรับท่านที่อาจได้รับความรู้จากแผ่นนี้ฟรี แต่อยากมีส่วนร่วมในการบริจาค ท่านสามารถโอนเงินไปบริจาคโดยตรงได้ที่ กลุ่มลูกเหรียงจังหวัดยะลา องค์กรการกุศลในดวงใจของคุณบัณฑิต ขอบคุณค่ะ
I should stay away, but what can I do?
Sound of Success โดยบัณฑิตอึ้งรังสี สวัสดีค่ะ ดิฉันพิชยาพัฒน์อุทัยนิต ดำเนินรายการ สิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้คือไอเดียระดับโลก จากคนไทยระดับโลกอย่างบัณฑิตอึ้งรังสี ตอนหาตัวเองให้เจอ
สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชีวิตมนุษย์เลย ชีวิตของเราทุกคน เป็นเรื่องที่ เราทุกคนต้องครุ่นคิดตลอดเวลาในตลอดชีวิตของเรานะครับ แล้วก็ต้องหาว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร พูดง่ายๆเราต้องหาตัวเองให้เจอ วันนี้เนี่ยเราจะคุยกันถึงเรื่องว่าตกลงไอ้หาตัวเองให้เจอเนี่ยมันหมายความว่าอะไร ต้องหาอะไรบ้าง นะครับ บางคนเนี่ย ใครแบบว่าได้ยินคนอื่นพูดว่าต้องหาตัวเองให้เจอ แต่บางคนก็ยังไม่เข้าใจว่าตกลงหาตัวเองให้เจอนี่มันหมายความว่าหาอะไรเกี่ยวกับตัวเองนะครับวันนี้เราก็จะ define ให้ชัดเจนเลยนิยามให้ชัดเจนเลยว่าตกลงที่เราต้องหาให้เจอ มีอะไรบ้าง แล้วจะรู้ได้ไงว่าเจอแล้วต้องทำอะไรกับมันนะครับ ไม่จำเป็นนะครับที่ว่าคุณจะต้องมี IQ สูง หรือเป็นคนเก่งถึงจะหาตัวเองเจอ หรือว่าต้องเรียนจบมหาลัยสูงๆ มีดีกรีเป็นปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกจากมหาลัยสแตนฟอร์ดถึงจะหาตัวเองเจออะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวเลยนะครับ ผมเพิ่งได้ยินเรื่องของ reunion ของคนที่แบบอายุ 50 มี reunion หรือว่าเลี้ยงรุ่นกันหลังจาก 25 ปีนะครับ พวกนี้จบแบบมหาลัยเจ๋งๆ ของอเมริการะดับท็อปเลย จบจากเยล เมื่อมาคุยกันเนี่ย คนที่เล่าเนี่ยเขาชื่อ Adam Leipzig เป็น Executive ของ Disney ในอเมริกานะครับ เป็นตำแหน่งที่สูงพอสมควรเลย เขาก็บอกว่าเขาเจอเพื่อนๆ พวกนี้เนี่ย 80% ไม่มีความสุขกับชีวิต 80% ยังงงๆอยู่ว่าเขาเกิดมาเพื่ออะไร คนเหล่านี้อายุประมาณ 50 กว่าแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ยังหาตัวเองไม่เจอ อันนี้เป็นเรื่องที่ถ้าคุณหาเจอเนี่ย เป็นวันที่สำคัญที่สุดวันหนึ่งของชีวิตคุณเลย มีปราชญ์คนหนึ่งพูดบอกว่าในโลกนี้มีวันสองวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ วันแรกก็คือวันที่คุณเกิดมา วันที่สองก็คือวันที่คุณหาเจอว่าเกิดมาเพื่ออะไรนะครับ เราทุกคนเนี่ยเกิดมามีจุดประสงค์ ไม่มีใครในโลกนี้ที่ เกิดมาแล้วไม่มีคุณค่า เกิดมาแล้วไม่มี special purpose มีจุดประสงค์พิเศษ เกิดมาแล้วไม่ได้ว่ามา add อะไรให้กับโลก ไม่มี value ไม่มีคุณค่าให้กับประเทศหรือโลกนี้เลย เกิดมาแล้ว ใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่มีใครเป็นแบบนั้นนะครับ และสิ่งนี้เป็นหน้าที่ของคุณเลย เป็นหน้าที่ที่โรงเรียนไม่สอน <laughs> โรงเรียนไม่ได้สอนเลยว่าจะทำหน้าที่นี้ยังไงนะครับ เราต้องมานั่งคลำทางกันเองนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะสอนวิชาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณอันหนึ่งเลยอ่ะที่คุณจะต้องหาให้เจอให้ได้ว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร วันนั้นอาจจะเป็นวันที่สำคัญอันดับ 2 ในชีวิตของคุณเลย และ topic อันนี้เนี่ยผมถึงได้เป็น passion เป็นความหลงไหลของผมมากที่อยากจะสื่ออยากจะสอนให้กับทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มี special guest มาด้วย ก็เป็นคนที่คุ้นเคยกับผมนะครับ แล้วก็ผม รู้จักเธอเป็นอย่างดี แล้วเธอมี หลักปรัชญา แล้วก็มี ข้อคิดดีๆ ที่เธอได้ศึกษามานะครับ ก็สามารถที่จะแบ่งปันได้ ก็คือแมรี่อึ้งรังสีภรรยาของผมเองนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็แมรี่จะมีมุมมองให้กับหลายๆ คนด้วยนะครับ ในมุมมองของเธอเองซึ่งได้ศึกษา มานาน จะเล่าต่อว่าใน งาน reunion นะครับที่บอกว่าเป็นงานเลี้ยงรุ่นของคนคนนั้นเนี่ย คนเหล่านั้นนะครับ ที่บอกว่าหาตัวเองไม่เจอเนี่ย คนเหล่านั้นไม่ใช่แบบว่าคนล้มเหลวนะครับ คนเหล่านั้นมีงานของตัวเอง มีงานดีๆ มีตำแหน่งดีๆ มีรถคันที่หนึ่งคันที่สองบางคนมีคู่สมรสคนที่หนึ่งและคนที่สอง <laughs> แต่ว่า แต่ 80%ก็ยังบ่นว่าไม่รู้เกิดมาทำไม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาแชร์ information วันนี้ผม